ทุกคน แล้วไหม เอาวันเดอร์สิบหกปีอยู่อ่ะ
เกิดที่พ่อ
ตัวเดอร์สิบหกปีอยู่อ่ะ
ร้อยสาว ร้อยสาวคือ
เขาเฮ็ดข้าวต้มทุกคนเอ้ยข้าวต้มตัด เป็นตาแซ่บ
เอาแม่ซีแม่
ลองเบิ่ง ซิมเบิ่งจาก
หวานด้วย
บันสวนยินะพระใด สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เค เจ ซี เด้อทุกคนเด้อ โอ้สองมื้อบ่ได้อาบน้ำทุกคนเลยคือว่าตอนนี้ก็มาอยู่บ้าน แก้งทะเมะนะทุกคนถือว่ามื้อนี้เป็นมื้อเขา เปิดประตูลาวหรือว่ากินงะเนาะมื้อนี้ก็มื้อเขาอ่าจ้างงะพี่น้องแล้วก็เฮาสิโอ้เสียงคอแหบเนาะ เป็นหวัดสองมื้อสามมื้อแล้วทุกคน แล้วเฮาสิพาพี่พาน้องมาเบิ่งนำกันเนาะว่ามีผู้สาวหลายหรือบ่แต่เฮาสิลุยไปเฮือนพี่น้องเฮาก่อนอยู่ ทางตีนภูพี่น้องไปพี่น้องกาได้ ตอนนี้กาได้มาฮอด ตอนนี้กาได้มาฮอดเฮือนอายแล้วเนาะทุกคน แล้วก็สิพาไปเบิ่งอัน สิพาไปเบิ่งร้านสาวเฮ็ดข้าวต้มทุกคน
อันนี้เฮาก็มากอัดขีด
โอ้แอมบ่ บ้าโต นี่ก็อายุสิบสี่ สิบห้าแล้วเนาะทุกคน แล้วไหม เอาวันเดอร์สิบหกปีอยู่อ่ะ
เกิดที่พ่อ
ตัวเดอร์สิบหกปีอยู่อ่ะ
ร้อยสาว ร้อยสาวคือ
เขาเฮ็ดข้าวต้มทุกคนเอ้ยข้าวต้มตัด เป็นตาแซ่บ
เอาแม่ซีแม่
ลองเบิ่ง ซิมเบิ่งจาก
หวานด้วย นานเกินนี่หวานบ่
อืม อืม แอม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 
แอมเจอบ่ แม่ซีแม่แม่
เงียบขนาดเลย
แอมทาโหย
อาการเดินนี่ล่ะ Aku dah. Ta. Wah, okey, ente dah ni mam.
มากัน กันรออะไรอ่ะ
เออ Dak kepun.
เตียร์เตียร์เตียร์
สองดงวะ ตอนนี้ก็สิขึ้นมีเพลง
นี่เลย เฮ้ย
อ่า
Biar mana kata แม่เนี่ยแม่ตะ Na tay kata gat tu. Nào nó tạ nào kỳ phênh nào mình phênh hằng. Này ơ nhà cái tợ tay sắt trên tợ.
แต่ada hơi chu ua.
Có bố bại blong cho ta ua. Ê, có bại blong cho ta ua.
ว่าตาเลอเมืองนางน่ะจะไปเนี่ย
Ê, xong rồi giờ ua.
ไปกิน กินเหล้าสองจอก
เออก็ดาจูเด้ทำไมต้องใช่กูปาตากระเจนมากระเตือนจื้อช่วยเอ็ดวินตะแกงไปลาตะน้องอ๋อละดาจูกระเจนจ่าย
Tại sao? Ra chung lo thì cứ khặt bùa lo thì hệ đây nhom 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 tôn lo. Hồi cho thầy hôm qua là cái tô lo thì cái nhà bắt tọc bạt rồi đang nhục này. Vậy tôi nhục cái nhục con qua đây mà cái phải này cái sẽไปจัดเฉาะก็loเขาคนไหนจะเลยไป
จัดช่อยเรา
Đâm ơn.
The radio mode.
Nang kuat deh mà
Three.
ตอนนี้ก็ได้ออกจากบ้านแล้วเนาะทุกคนเนาะอาจจะเลยเข้าบ้านใหญ่พี่น้องอืมฝุ่นลายทุกคนเอ้ย จูบาบาวัวตอนนี้กาได้มาฮอดอีกเฮือนหนึ่งแล้วทุกคนเราสิได้พาทุกคนไปเบิ่งขึ้นนี่ว่ามีคนเลยแต่ว่าตอนนี้เงียบอยู่นี่บ่มีเสียงเพลงทุกคนเลยเงียบนะทุกคน
ขอบใจเจ้า
แหละอย่าไปชอนเยียงฮะ ตอนนี้ก็หลังจากที่นอนแล้วเนาะทุกคนเพราะว่าคอแห้งเพราะว่าได้กินนำเขา เขาหาตื่นนอนทุกคนเลยตอนนี้ ตื่นนอนแล้วก็ลงมาเนาะ อืม คนเมาหลายเลยทุกคน ลาเปียคอละเนียซอเสียอืมมันเป็นเพลงมง เป็นเพลงที่ค่อยมักเนาะทุกคนเนาะ เด็กหน่อยลิ้นเอียงเด็กหน่อยลิ้นบีนะทุกคน ทางพุ่นคือเขากินเมี่ยงทุกคน <coughs> ทาง ทางนี้ก็เขาลิ้นบีตามภาษานะทุกคน
เออดึงยอบี ดึงยอบี ดึงบบี
บ่ไปดอกทุกคน